สวัสดีครับท่านผู้ชม สามนาทีเรียนรู้กับนักสร้างวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับอุปกรณ์ในการที่ใช้ขัดโฟมกันนะครับ ครับในการทำเครื่องบินในแต่ละครั้งนะครับ ส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือการทำหัวเครื่องบินนะครับ และการขัดในแต่ละครั้งก็ไม่ง่ายเลยนะครับ สำหรับใครที่เคยทำแล้วก็จะมีประสบการณ์ในการทำอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็ขั้นตอนในการขัดนั้นเราก็ต้องใช้มีดคัตเตอร์นะครับในการเหลาโฟมครับให้เป็นรูปทรงในแบบที่คุณต้องการนะครับ เพื่อที่จะให้ประหยัดเวลาในการทำให้มากนะครับ ที่ขัดไม่ได้เลยก็คือกระดาษทรายที่ผมถือนี้มันคือไม้อัดห้ามิลนะครับ เราสามารถนำกระดาษทรายเข้าไปติดทั้งสองข้างคล้ายๆกับมีดนะครับ ด้านหนึ่งจะเป็นฝั่งที่หยาบนะครับ อีกข้างหนึ่งก็จะเป็นด้านละเอียด ดูจากตัวอย่างและรูปทรงไม่น่าจะทำกันยากนะครับ สามารถเอาไปทดลองทำและลองใช้กันดูได้นะครับ หากชิ้นส่วนกระดาษทรายชำรุดเสียหายแล้วก็สามารถเปลี่ยนได้ง่ายนะครับ โดยการใช้กาว มาดูวิธีการขัดกันนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ต้องทำการขัดด้านข้างในลักษณะแบบนี้นะครับ เราทำกันทั้งหมดสองข้างนะครับ เพื่อที่จะให้ผิวด้านข้างในส่วนบนนะครับ ให้แนบสนิทกับลำตัว พอด้านข้างเรียบนะครับ ก็จะได้ในลักษณะแบบนี้นะครับทั้งสองข้าง หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะทำการขัดในส่วนนี้นะครับ โดยการขัดในแนวนี้ฮะ ตรงนี้ก็จะเรียบเท่ากันนะครับ หลังจากนั้นครับ เราก็จะมาทำในส่วนของหัวนะครับ โดยการขัดลงไปในลักษณะแบบนี้นะครับ ถูไปยาวอย่างนี้นะครับในส่วนของขั้นตอนนี้ก็ทำการขัดใต้ลำนะครับ ดูสิครับว่ามันสามารถเข้าได้ทุกซอกทุกมุมเลย งานจุดนี้ก็เป็นส่วนสุดท้ายแล้วนะครับ ก่อนที่จะเอาด้านกระดาษทรายละเอียดขัดเพื่อทำการเก็บงานเป็นครั้งสุดท้าย หากพี่ๆท่านไหนชอบนะครับนำไปทำกันได้ครับ ไม่สงวนลิขสิทธิ์ใช้แล้วอย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ
Passion ignite me.